สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเคสอุทาหรณ์มาเตือนนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังดูนะโรงพยาบาลที่จะทำจมูกใช่ไหมคะ เพราะว่ามีลูกค้าเคสเนี้ยของเราอ่ะเขาทักเข้ามาหาเราใช่ไหมว่าอยากจะแก้ไขจมูกหลังจากที่ทำไปได้ประมาณแบบ2เดือนใช่ไหมเราก็บอกว่าซึ่ง2เดือนอ่ะมันยังไม่สามารถแก้ไขได้ อาจจะต้องรอไปถึงประมาณ6เดือนไปแล้วนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างอ่ะมันเข้าที่เนาะอะไรแบบประมาณนี้ใช่ไหมแล้วลูกค้าก็เลยส่งรูปมาให้เราประเมินใช่ไหมคะ แต่ว่าเราผิดสังเกตตรงที่ว่าปลายจมูกอะลูกค้ามีปลายจมูกเหมือนการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ มันแดงแล้วเหมือนมันเป็นหนองนะ เราก็ได้มีการพูดคุยกับลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็รู้ถึงสาเหตุอยู่แล้วว่ายังไงอะมันจะต้องมีการถอดพักจมูกแน่นอน เพราะว่าจมูกลูกค้าเนี่ยมันมีการอักเสบเกิดขึ้นที่ปลายจมูกนะคะ เพราะลูกค้าแจ้งว่าไปทำศัลยกรรมมาแล้วยังไม่ได้ตัดไหมเลย เป็นเวลาถึง2เดือน ซึ่งไหมเนี่ยมันอยู่กับที่จมูกเราตรงเนี้ย2เดือนเต็มๆเลยใช่ไหมนะ มันก็ทำให้เกิดการอักเสบใช่ไหมคะ หดล้างเราเห็นแล้วอะรูปจมูกของลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ซึ่งรูปจมูกของลูกค้าเนี่ยด้านหน้านะจะเห็นได้ชัดเลยว่าปลายจมูกอะมันมีการอักเสบ มีการบวม มีการแดงใช่ไหมนะ ส่วนรูปที่2เนี่ยจะเป็นรูปด้านข้าง เราจะเห็นเลยว่าจมูกด้านข้างของลูกค้านะคะ มีการหดล้างเข้าไปเหมือนจมูกหมูเลย ซึ่งมันหดเข้าไปเยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วพอซูมเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นเป็นเหมือนตัวซิลิโคนขาวๆอ่ะที่มันจะทะลุอยู่นะคะ ที่มันจะทะลุอยู่ใต้เนี้ยนะ มันเห็นได้ชัดเลย และเราก็เลยส่งรูปไปให้คุณหมอประเมินให้ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณหมอก็ถามมาว่า คือเคสเนี้ยยังไงต้องมีการแก้ไขโดยการถอดพักจมูกเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือตอบไม่ได้นะ เพราะว่าพอเจอลูกค้าแล้วลูกค้านัดเข้าไปแก้ไขใช่ไหม เพื่อไปถอดตัวจมูกออกเนี่ย ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่เราคุยกับลูกค้าเราคิดว่ามันเกิดการติดเชื้ออักเสบธรรมดาเฉยๆไม่ได้รุนแรงมากใช่ไหมคะนะ เดี๋ยวเราดูตามรูปนะ คุณหมอแจ้งว่านะคะ วันที่เจอกันเนี่ยคุณหมอแจ้งว่าการอักเสบของลูกค้าซึ่งมันรุนแรงมากนะ ปลาย จมูกด้านในโพรงจมูกด้านในของลูกค้าคือเสียหายหมดเลยมันเน่านะคะ ปลายโพรงจมูกข้างในมันเน่าอักเสบรุนแรงนะ แล้วกระดูกที่มันเป็นโพรงจมูกเนี่ยมันหายหมดเลยนะคะ เพราะว่า หนองทั้งหนองทั้งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันกินก่อนกินกัดก่อนเข้าไปหมดแล้ว ซึ่งนะคะตรงแก้มลูกค้าที่มันแดงๆอยู่เนี่ยนะมันคือเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันลามเข้าไปตรงหน้าแก้มหมดแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโชคดีมากที่มันยังไม่ได้ลามกินเข้าไปยันแบบมาช่วงตัวนะ มันลามแค่ตรงช่วงหน้าแก้ม ซึ่งมันเป็นเชื้อที่รุนแรงมากนะทุกคน ซึ่งลูกค้าไม่รู้เลยเพราะเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่มีการอักเสบไม่มีการเจ็บของอาการที่เป็นอยู่ใช่ไหม แต่เขารู้แค่ว่าเขาอ่ะเจ็บแค่ปลายจมูกนะ แล้วก็เหมือนประมาณว่ามันชอบเป็นหนอง เขาก็จะเช็ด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 อย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันอันตรายมากเลยนะ บอกเลยถ้าเราอ่ะ พบการอักเสบหรือการบวมแดงหลังจากที่เราได้รับการผ่าตัดนะรู้สึกว่ามันผิดสังเกตนะขอให้ทุกคนนะรีบมาให้คุณหมอดูนะคะเพราะว่าอย่างเคสเนี้ยคุณหมอแจ้งเลยว่ามาช้าไปนะคะมาช้าไปซึ่งจมูกอ่ะมันไม่สามารถจะแก้ไขให้กลับมาได้ถึง 100% แล้วนะไม่รู้ว่าจะสามารถแก้ไขได้ด้วยไหมเพราะว่าตอนนี้คือลูกค้ามันอักเสบรุนแรงมากเลยนะคะคุณหมอได้ทำการเปิดออกมาแล้วล้างฆ่าเชื้อใหม่ให้หมดเลยนะและตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาการพักฟื้นเนี่ยซึ่งตอบไม่ได้เลยว่าจะเป็นเวลา 6 เดือนหรือ 1 ปีหรือ 2 ปีนะทุกอย่างมันต้องอยู่ที่การพักฟื้นต้องให้เนื้อเยื่อของเราอ่ะมันฟื้นฟูขึ้นมาด้วยนะคะและเดี๋ยวยังไงอ่ะเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะว่าเคสเนี้ยหลังจากที่ถอดจมูกออกถอดซิลิโคนออกไปแล้วอ่ะนะ แล้วผลลัพธ์อ่ะการรักษาเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งคุณหมออ่ะมีความละเอียดมากๆเลยบอกเลยว่าคุณหมอของโรงพยาบาลเรานะคะนะมีความละเอียดมากนะในการแบบว่าวิเคราะห์ในการประเมินให้แล้วก็แต่ละขั้นตอนที่คุณหมอรักษานะคุณหมอละเอียดมากจริงๆนะคะคุณหมอมีความใส่ใจมากนะลองดูถ้าใครมีปัญหาแบบเคสแบบนี้นะคะเกี่ยวกับการติดเชื้อแล้วไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะอยากจะถอดพักจมูกนะลองทักส่งรูปเข้ามาปรึกษาเราได้นะคะนะเดี๋ยวเราส่งให้คุณหมอของเราอ่ะประเมินให้เพราะว่าคุณหมอของเราอ่ะเก่งมากบอกเลยว่าคุณหมอชำนาญทางด้านจมูกโดยตรงเลยนะคะอย่าปล่อยให้มันนานเหมือนเคสนี้ซึ่ง มันเป็นอะไรที่มันอันตรายมากถ้าเชื้อแบคทีเรียมันลามลงร่างกายแล้วอ่ะคือมันยิ่งอันตรายมากเลยนะเพราะตอนนี้มันลามแค่ตรงช่วงหน้าแก้มเฉยๆนะคะนะหลังจากที่แบบลูกค้าเอาตัวซิลิโคนออกไปแล้วอ่ะมันต้องใช้เวลาอีกนานมากๆบอกเลยว่าเคสนี้ยังไงก็คือ พี่เขาไม่สามารถจะแก้ไขให้กลับมาได้ 100% แล้วนะคะนะถ้าใครอยากมีอาการแบบนี้นะบอกเลยว่ารีบมาได้เลยนะคะรีบมาทักมาปรึกษาคุณหมอก็ได้นะหรือทักมาหาเราก็ได้นะเดี๋ยวเราดูให้นะคะเพราะว่ายังไงอ่ะต้องมีการถอดพักจมูกแน่ๆอยู่แล้วนะอย่าไปกังวลว่าเอ้ยถ้าเราถอดพักจมูกแล้วจมูกเราอ่ะจะออกมาเป็นยังไงจะแบนจะยังไงเพราะว่าซึ่งก่อนหน้าที่เราจะเสริมจมูกอะจมูกเราแบนอยู่แล้วนะทุกคนก็ไม่ต้องกังวลไม่เป็นอะไรเราใส่แมสได้เนาะ นะคะให้อยากให้แบบว่ารักษาตัวเองไว้ก่อนนะเป็นผลที่ดีกับตัวเรายิ่งถ้าเราอ่ะมาถอดพักจมูกได้เร็วเท่าไหร่นะคะการแก้ไขของเราอ่ะจะดีขึ้นเร็วขึ้นกว่านั้นนะเร็วขึ้นด้วยนะคะและจมูกเราเนื้อมันอาจจะไม่ได้เสียหายมากเหมือนอย่างเคสพี่ท่านนี้ด้วยนะเพราะข้างในคือเขาเน่าหมดเลยแล้วโพรงจมูกก็หายทั้งหมดเลยด้วยนะคะนะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะทักมาปรึกษาสามารถทักเข้ามาสอบถามกับเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะเรายินดีให้คำปรึกษานะเป็นราคาตรงที่มาจากโรงพยาบาลด้วยนะคะดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยสามารถทักเข้ามาเพิ่มเติมได้ตาม QR code หรือหน้าเฟซตามนี้เลยนะคะแล้วยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเคสนี้ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ